ใช่ไหม
อะไร
ใช่หนู
โฉนด โฉนดอันไหน
เขารู้ ฮะ
โฉนดอะไร
โฉนดที่ดินแต้มกันนะทำโฉนดที่ดินอ่ะ
ของเขาเหรอ
ห้องหนูไหมที่ ที่วันนั้นเราไปถ่ายบัตรแล้วหนู หนูทิ้งไว้ในรถ หนูลืมหรือเปล่า
ไม่รู้เด้อ หามาโฉนดแล้วล่าสุด
สวัสดีค่ะ อยากได้มอไซค์ อยากได้มอไซค์เมื่อวานเห็นมอไซค์อยากได้มอไซค์ทำไมสิวขึ้นอ่ะ
สิวสาว กิโลเอง
อะไรนะ
ห่างจากบ้านเรายี่สิบแปดกิโล
หรอ
เออ อ่ะเรา
เอาขับรถแล้วสันเตา
อะไร ครับไหม
ไม่ครับ
มุ่งหน้าทาง ตะวันซ้ายแล้ว
อ๋อ
เลี้ยวซ้าย
ไม่ง่วงแล้ว ไม่ง่วงแล้วทีนี้แบบว่าเพิ่งเพิ่งมาง่วงตอนบ่ายๆไหม
ใช่ นอนจังไหนก็บ่หลับ
สวัสดีค่ะ
มุ่งหน้า
ไอจอบก็คือมื้อนี้ให้เวลานอนพักผ่อนมื้อหนึ่ง
อืม
มื้ออื่นจังจอบ
โอ้ยฟันกับเบิง เบิง
เลี้ยวซ้าย
เบิงกุกกุกคือเขาอะ เราก็เลยเลื่อนไปไลฟ์พรุ่งนี้ไงเออพรุ่งนี้
อืม ซึ่งปกติก็จะไลฟ์วันนี้
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลขสองสามศูนย์
ใช่ หมายถึงว่าใครที่เหมา เหมาของเดือนตุลาคมอ่ะก็คือดูได้พรุ่งนี้ ไม่ต้องโอนอีก แต่ก็ต้องเช็คว่าตัวเองได้อยู่ในกลุ่มหรือยังนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับโอ้ เขาเป็นร้อนในไหม
น่า
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนหมายเลขสองสามศูนย์แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามศูนย์
อืม
นี่แต่แนวเป็น
อันนั้น
เลี้ยวซ้ายเข้า
มกปลาบอก
<laughs> หมกป่า
สรานรถ
จุบจุบด้วย จีรับเหรอเนี่ยตาเนี่ยอีหลี วันนี้เจ้าภาพไม่อนุญาตให้ไลฟ์หน้าเวทีนะคะ ก็ เป็นเป็นเป็นสิทธิ์ของทางเจ้าภาพด้วย
เราก็ไล่ เราก็ไล่หลังเวที
ปัง
ขอแซง โอ้รถแห่ไหม รุ่นแรกบ่เนาะ
รถแห่ศิริชัยสาว
โอ้ยอย่า
ซื้อไหม
เจ้าไปเป็นนักร้องนำให้แน่เด้อ
โอ้ยกระเสียคอยไปเฮ็ดสุย่างแท้ขึ้นฮอดรถแห่โอ้ยพ่อระวังเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ทำเนาะ
อืม
ตีไว้ ตีไว้
อีกสิบกว่าโลก็ถึงแล้ว
เฮ้ยพ่อแป๊บเดียว
เอา รถคันข้างหน้ารอเพื่อเป็นตะแลนออก อะไร ได้อยู่
ใช้ช่อง
โอ้ยแถวนี้เจริญเหมือนเลยเนาะ
อืม
ตะกี้มาอยู่ระเบียบแบบโอ้ ไก่โอ้ยสีมาอยู่ได้บ่เนาะติ
นั่งรถยังจะกินรถสาย
ไม่พี่พี่ต้องมาอยู่ระเบียบคือมีรถเก๋งแล้ว
อ๋อ
รถรถไอ้มาสด้าสองครับ
อ๋อ
ตอนอยู่แก่นนครเนี่ยถึงถึงนั่งรถโดยสาร
วิญญาณหน่อย มันเวลาเรานอนมันจะอุ้มเราทุกคน
อืม
แล้วมันก็จะ <laughs> มันรู้สึกว่าเวลานอนลงไปแล้วมันจะสบายมันไม่ปวดหลัง
เราบ่รู้สึกยามเวลามีคน
มัน มันใช่
อัน
เวลามีคนพลิกคิงยุงขามันจะบ่รู้สึกอย่างเลย
ลุกไปได้เลย
ลุกไปได้เลยคันประมาณว่า คันส่วนนอนอยู่ข้างกันแล้วผู้หนึ่งสิจอบไปใส่สิคือไปได้เลย หมกปลาคุณแม่ยังค่ะ
อันนั้นมันปลาดุกปลาขาว
<laughs>
มันซื้อภาษาไทยซื้อปลาอย่างไร ปลาขาวไหมซื้อภาษาไทยซื้อปลาอย่าง
อืม มันคือปลาอะไรอ่ะเออปลาปลาต้องปลาข้าว
ปลาป้อมปลาปึ่งปลาดุกอุย
โอ้ยน้ำพริกกะปิอยากกิน
ไม่เขาเขาเอิ่นว่าอหย่างเอา ปลาดุกอุย ปลาป้อมปลาปึ่ง ปลา ปลายางปลามันเป็นตระกูลเดียวกันว่าปลาพวกปลาข้างปลาปลาแกงแงง ปลากั้ง
ปลาลูกคอก <laughs> ปลากี่เดือดเป็นไรโอ้ยแม่นมกันไหน
ปลาลูก อันนั้น
ซอยิ้มตลอดเมื่ออยู่ใกล้บอสใครบอก ไม่ได้ยิ้ม ยิ้มทำไม คำแลงลงแดด อัสดงข้ามฝั่งน้องหา <coughs>
ร้องต่อ
เรือน้อยลอยลำชายผ่าน เรียบริมหนองหานสกลนคร หมู่นกเซ็งแซว ส่งเสียงเจือยแจ้วจะกลับรัง
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยองค์การบริหารส่วนตำบล
นอน เอ็นนั่งเอาหลังพิงคอน ใจวีใจวอนตอนไกลสิคำ คำคำยามใด
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยองค์การ
ผมมาจะไม่ เข้าข้างในนะ
โอ้อุตส่าห์ตะเวนแถอีแม่
โอ้ นิชาพัฒน์บอกว่ามากุกกุกแถวกระโปรงรถแล้ว
มักซอเอิ้น บอดว่าพ่อเอาแล้วเป็นพ่อเนาะ
พ่อเนี่ยหมายถึงเขานับถือเขาเป็นพ่อเด้
พี่ก็เป็นพ่อ เป็นพี่
มีบอสแคร์อยู่ที่บ้านก็เหมือนกับมีผู้บริหารคอย take care คุณ
คือว่าให้ตัวโกงมีสามีสองคนแน่
ผู้หญิงมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เอาแล้ว
คือผู้ชายนี่มันก็แบบว่ามัน มันกับเรื่องที่แบบ นั่นเนาะแต่ว่าไม่ยิ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อื
เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี
ม